ใหม่สค้าหม่สุขหอม,มจมวัาตอนปีน้อง,อง,ง,ะะองฮงอ,งอา้ากูก็ก็ะตามไปดังเียงในขชนเนลที่เขามาปั่นแห้งโดยวิดีโอข่าผ่านทางยูท u b e รือทางเฟซบุ๊กในขนเนลอานาว่ามนได้กอฮากาดมาสิบเรีนเนติดกท้ายกาดแทงในขนนลติท้ยอกาวันมนได้กอขาดิสิบกว่าในมาตราเมกงในแะ,ะเป็นเชียงสะาอีในขชะเนาฮากาดิมนาะ ลายเพนโดยจำกันในวันเมือไหนเดีค่ะออกะอันพี่น้องก่ะหนุ่นในกอแต่ไม่ว่าเพื่ออ่านคำในมาตราเมกงสละอีนี่กันนอในตอนในแต่กอขาวติดใจเป็นสองอันในกันนออันที่หนึ่งก็ติดเป็นตูวแม่ในกันนออันที่สองก็แต่เป็นตอนเพิ่งรู้มันในกันนออ้อคะอันพี่น้องกัะหนุนในกอหางผ่างมันติดเ็นจึงไหนไห้ในกันนอ ก็เน no? ี่ยนะเนาะยก็มาใช้ไม้ล้อเนี่เน no? ี่ยนะเนาะพออ่านก็กอีงอกิงเนี่ยนะเนาะกอีงอกิงกอีงอกิงไม่เอกกิงเนี่ยนะเนาะลองไล่ลองไล่ปองตูง่เนี่ยะกอีงอกิงไม่เท่กิงกิงกิงเก่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มืนจึงดิกเต้ยค่ะกล้วยเนี่กันเนาะการังงาเวกิงยักกิ้งยักจำกิงีนีานเนาะอดิกเต้กันเก็มืนกันกล้ยเนี่กันเนาะจองอจริงจอยงอจริงยักจิงอยอมนอมก็ใจยักกนะไม่เอกจริงเลยะจองอจริงไม่ดูจริงจิงจิงจิงนกันเนะอันนี้เป็นเสียงสูงกันเนาะชิงชิงชิงยะอันี้จะเป็นเสียงเตี่ยมนเนะ ชิงชิงชิงนะคะพี่น้องก็จะได้สตินึ่งนี่คะเนาะติ่งติ่งติ่งนี่คะเนาะนี่ก็ติ่งติ่งติ่งนะคะอันนี้มาจะอ่านได้นี่ยค่ะเนาะทิ่งทิ่งทิ่งนะ่ยค่ะพอจะได้เนาะนิงนิงนิงนะคะอันนี้สมัคว่าปิงปิงปิ่งนะคะเนาะวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ซิงซิงซิงนี่ยขนเนาะมันก่อนปอยับสั้างังเก่านี่ยขนเนาะกําในก็คดีกะตัวตอนเพิ่งรู้มั่นนี่ยขนเนาะที่ว่าเจือเนี่ค่ะนี่กขนเนาะอันนี้พี่น้องค่ะอ่านในนี่กขนเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนตอนเพิ่งรู้เพิ่งอ่านมาเป็นกั้มเป็นกั้มหนึ่งขนาดเนาะอันนี้มันไปเป็นแถวขนาดเนาะเพาะว่าเฮาขยี้ก่อนน้ำยาเนี่ยจากไอ้มาเป็นเถียวเห็นนึ่งขนาดเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นคำเป็นคำกล้วยนี่ค่ะเนาะฝึกอ่านคำนะค่ะน้ำขิงนี่ค่ะเนาะโนอัมนำไม่ทวนน้ำขออีงอขิงน้ำขิงนะค่ะน้ำขิงก็เป็นน้ำขิงนะคะเ to นาะเหมือนกันกล้วยในขานอะต้ค่ะภายใต้ภายใต้เหมือนกล้วยนี่ค่ะเนาะน้ำขิงนะค่ะขออีงอขิงขออองอคลองขิงคลองนในะเนาะ กิงคองก็เป็นล no. no. ิงอะเนาะเป็นลิงตัวใหญ่ๆนะคะเนาะจออีงอจริงจอโอโจไม่โทษโจจริงโจนะคะเนาะจริงโจก็ได้เป็นสัดเตียนเอาลูกใสตาใส่ตีตวงนะคขนะอันทีมันป่ามันกว่าอะไรก็ปลาลุกก็จ้ามกันเนาะเอาลูกใสวัาตีตวงนี่นะคะเนาะตั้งแต่ก็ว่าจริงฝันแต่ก็ว่าก็ข้าก็ป้อมตวงนี่ขนาดเนาะ พอเป็นต่งางภายใต้ท้องจิงโจ้เน,นี่ยนเนาะคำนี้กว่าที่อ่านเน,นี่ยนะเนาะชออีงอชิงชอ,อาชาไม่โูช้าชิงชา้านี่ยนะเนาะชิงชาก็เป็นอง่งจา้าเนี่ยค่ะดีพ่อว่าเขาคเมือ่อกาก็เรียกกันกเขาคาขี่เรียนอยู่เน,นี่ยน,นะเนาะขี่อง่งจ้าน่ะเนาะไทขาวไฟมาสิเนี่ยนเนาะในไทยคองว่าชิงชาเน,นี่ยนเนาะ รกรลอากะนะคะได้เป็นเสียงคบคบกระมำะนาไทยเขาว่าคบกระมนะคะโกโลอกะนะคะกอลานาีได้ว่าเจนึงกันนะโลอาละกกลานี่ยได้นึงกันเนาะกโลอากะนะคะสองตัวได้มาโฮมกันนีคะนาะอ่านว่ากระเนะคะโะะคะดยหีงอติงไม่ติงกระดิงนะเนาะก,กระดิงก็เป็นหิงนะคะเนาะ

กิ่งไม้ในกันนอกิ่งไม้ก็เป็นกิ่งไม้ในกันนอจออีง้อจิงไม่ดูจริงจออก็จอกจริงจอกนะคกันาะจริงจอกเนี่ยมันเด่นมีแทงคอเนีงยในกันนอหมาจริงจอกในกันนอหมาจริงจอกก็เป็นมารอยู่ในเถินนะคยไงเนาะมันเด่นมีหมาจริงจอกว่ามาป่าหมานั่นนั่นนงในกันนอจออีตีจออีง้อจิงไม่เอกจิง ตีสิงเนี่ยนะเนาะตีสิงก็ปองว่าหายเสียงกัเนาะไม่ใเชียงเยะกันนะเสียงเล็กๆกันดีบนบนกาจจาด้วยกันเนาะให้ติ้ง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 นี่กันนะเนีเป็นเนกันเนาะตีสิงเนี่ยฮะซอยงอสิงไม่เอกสิงโลธรโลดชิงโลดนี่กันเนาะสิงโลดก็แข่งโลดขี้เขงขี้กันโลดเคืองด้ยกัเนาะมันดีกไกลมีกันนะเนาะมันจชงว่า อามาขี่ก nee ันนี่ะครับเนาะสิงลดโป๊ปันเช่นไงกันเนาะไทยเของว่าสิงลดเนะครับตัวอีงอติ่งไม่เอกติ่งหัวหูหติ่งหูน <meets> ะ <Gil> ่ก <ESE> ันเนาะติ่งหูก็เป็นตองหูกันเนาะตองหูปีหูเดียวก็ใส่ะครับเป็นตองหูนั่นกันนะไทยเของติ่งหูนะค่ะโนออีงอนิงไม่เอกนิ่งวายไม่โทวายนิ่งวายนี่กันเนาะนิ่งวายก็บอกว่าหนีไม่ในงานเนาะ นี่ไงครับอันต้นเดียวนี่ไงงานเนิ่งไว้นะครับะไทยขาวาจนี่กันเนาะพออีงอปิงไม่ปิงย่ออางงอยางไม่ยางปิงยางนี่กันเนาะปิงยางก็เอาเนื้อปิงนะ่ไงเนาะปิงยางนี่ไงครับเอาปิงเอายางนี่ไงเนาะนี่เจนนะครับพออีกงอวิ่งไม่วิ่งหัวน้อยหนีวิ่งหนีนี่ไงวิ่งหนีก็บอกว่าเรียนปลายกันเนาะเรียนปลาย เลียนปลายในห้องว่าวิ่งหนีเนี่ยค่ะหอยอ้ก็หิงไม่เอหิงหออ้อยห้อยไม่โทห้อยหิงห้อยนี่ยก็นาะหิงห้อยก็เป็นแม่งหิงห้อยด้วยงารเอาตีมีเสียงไฟเมี่ยงเมี่ยงเมีียงกันขึ้นมาแล้วงานเนาะหิงห้อยเป็นนั่นเนี่ยค่ะหอยอ้ก็หิงไม่เอหิงพอเราอาพระหิงพระนี่ยก็นาะหิงพระก็จะเป็นตีเป็นกว้างแคบหางแล้วกันเนาะ มันจึงปอกาสซิ้อเขียยพางมันจึงว่าเอากรไถ่าเคียยพางมาเนียเอากรเอากรใส่ใส่กล่องนี่นดนอใส่กล่องมาเนี่ก็เดี่ยวมาห้อยไปตีพาเนี่ก็มันตีวิันหน้อยน,ะะนี่นานไทยเขาว่าหินพระานี่ยนนะคะเย่เพเจาหน้งเนาะเขากาเนยก็ไดเปลี่ยนต้นพึ่งรู้สลายีนี่ยขนาดนอในมาตราเมกงเนี่ยขนาดสลายีนี่คะเขามีจึงไหนเนี่ยขนาดนอปนเก็เพิกอ่านว่า ปแตมพวาการจอกันเนี่ะเนาะออปนามาวขากทสังกวาเทียงอันใหม่เนี่ยนะเนาะเปลี่ยนได้เปลี่ยนในมาตราเมกงอยู่นี่ะเนาะตุลุนวขายเฮนเปลี่ยนในจุ้มเมกงเนี่ยะเนาะปวารปาดนามาว่าการังกัดทงใหม่อีกเนี่นะเนาะยินจมพี่น้องกับคุกกกเนี่ยะดีเขามาปันแทงโดยวีดีโอเขาผ่านตั้ง่องยูทูบและทั้งพิษบุกนี่ะเนาะมาดีเพนดิทการจักันนี่ค่ะ ขาการต่วนว่ามันได้ก่อการที่กรายการข่าไว้ดีในก่อนเนี่ยกันเนาะ่าการังกลมาโหบพบจอมกันเทีงปันนาเนี่ยค้อาก็ไปปนินปนแห่งเห็นอีกไทยกับจอมกันเนี่ยกันเนาะยินสมบิน้องขากูก็ขาไม่สุ่งค้า